ดี เอส ไอ วันไหนคะพี่
เรียบร้อยหมดแล้วตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อ่าแล้ว แล้วตอนนี้คือกังวลอะไรไหมพี่ เพราะว่าเห็นเมื่อคืนก็มี
ไม่กังวลนะ
ทางอ่าตำรวจที่เขาพาดพิงว่าแบบเกี่ยวข้องกับเป็นนายทุนของพี่เขาเข้าไปชี้แจงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
อันนั้นมันจบไปแล้วนี่ครับ
ค่ะ
ผมชี้แจงจบแล้วก็คือจบไม่มีอะไรครับ
ค่ะ คือตอนนี้ก็คือ
ก็ปกติฮะ
ปกติ
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กังวลอะไรแล้ว เรื่องทำคดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ครับไม่
พี่นัทแล้วคือตอนนี้เนี่ยทางทางกสทชเดี๋ยวขอแนะนิดหนึ่งพี่กสทชเขาเขาห้ามอุ้ยขอโทษค่ะกสทชเขาห้ามอ่าสื่อโทรทัศน์เนี่ยโฆษณาเกี่ยวกับสลากออนไลน์สลากพลัสอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตอนนี้คือมันจะทำกระทบกับกับธุรกิจของเราไหมคะ
ครับ ไม่กระทบหรอกครับเราก็ต้องไปดูกฎหมายว่ามันมันทำมันทำได้ไหมก็คือเขาห้ามโฆษณาเชิญชวน
ค่ะ
ถ้าโฆษณาผมไม่เชิญชวนก็ไม่มีปัญหานี่ครับ
อืม คือพอแบบคือภาครัฐหน่วยงานต่างๆออกมาทุกรูปแบบแบบนี้มันเหมือนเป็นการแบบเหมือนบล็อกธุรกิจของของเราด้วยไหมคะ ดูแล้วเนี่ยดูแบบ วิธีการดูการทำงานของเขาเนี่ย
ไม่เป็นเรื่องปกติที่เราต้องเจอแหละครับ
ค่ะ ก็คิดว่ายังไงก็ก็ไม่กระทบแน่นอน
ไม่กระทบครับไม่กระทบ
คือกับเรื่องราวที่ผ่านมาพี่น็อตคือมันมันทำให้แบบ คือ ลูกคงลูกค้าอะไรเงี้ยของเรามันมันหายไปไหมคะ
มีช่วงหลังเนี่ยฮะลดหลังจากที่ผม
อ่า
บินไปต่างประเทศเนี่ยลูกค้าตก
โอ้ตกเยอะไหมคะพี่น็อต
เยอะครับเยอะ
คือยังไงคะ
ครับ
หลักหลักหลักล้านเยอะไหมคะหลักสิบล้าน
ไม่ไม่ไม่ก็ยังขายได้เหมือนเดิมครับยอดไม่ได้ตกแต่ลูกค้าสมัครใหม่ลดลงแค่นั้นเอง
ค่ะ วันนี้จะเดินทางไปไหนคะเนี่ย
ไปภูเก็ตครับไปเรียนฮะ
ไปไปไปเรียน